ข้ที่สิบสองชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะลาทโยพุทธาอัทวีสตินายกัสัพเพปติทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิลาสลาสีเสปฏิทโตไมหังพุทโธธโมธวิโรชนีสังโคปฏิทโตไมหังอุเรสพคุณากโรอัทเยมีอนุ รุโภปาลิปุตโตทักขิณีโกทันโยปิธิภาคัสมิงโมคลาโนจาวามะเกทักขิณีสาวาเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุละกัสโปจะมหานาโมอาภาสุงวาโสวามะโสตะเกเกสโตปิดภาคทิปิทิภาคัสมิงสุริโยว,วัปปะพังกรโรนิสินโนสิิสัมปนโนโสพิโต มมนิปุงคัโบกุมาละกัดสปโปเทโรมเหสีกิตตะวัทโกโสซัยหังวัฏนีจิตนิจจังปต,ติฐาสิกุณาคโรปุณนโนอังคุลิมาโรจะอุป,ปาลีนันทศีวดีเท,ทลาปัญจะอิเมชาตานาราเตติะละกามามะเสสสาสิติมาเทลาวิชาตาชินะสาวกา เอตาสิติมาเทลาชิตาวันโตชิโนรัสาชะรันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตาลตานังปุละโตอาสิทัดคีนีเมตสุตกังทาชักังปัจชโตอาสิวาเมอังคุนิมากังขันธโมลละปะลิตันจะอาตานาติยะสุตกัง อากาสชทฏนังอาสิเสสาปากาละสันติตาชินานานาระวังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัตชตุปัทวาอาเสสาวิณยังยันตุอนันตะชินาเตชะสาวัสตูมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชลีชินะปัญชลมัต จำหิวิหันตังมหิตเลสัทาปเรนตุมังสพเพเต,เตมหาปุริสาสภาเยจเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะชิตันทรายโยสัตามานุภาวะป,ปาริโตจลามิชินะปัญชลิติ บทที่สิบสามพาหงษ์สหสมาภินิษฐปิฏฐะสาปุธันตังครีมีฆรังอุติตะโครัตเสนามารังธานาติธรรมมิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพผวันจุเตชยมังคารานิมาราติเลกมีพิยุทธิ์าสาภารติงโครัมปนาลัมกักกะตถาคยักขังขันติสุทันตวิจนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวผวันจุเตชยมังคารานินาราคิลิงขจาวรังอิตมัตัปูตังทาวัก จิจกรรมสินีวัตุลานุทันตังเมตัมปุเสกัวิจินาชิตาวาโมนินโทตันเตชะสาภวันตเตยยามังคะลานิโอคิตตะกัดกรรมติหัดวัตุลานุทันตังทาวันติโยตนาปะทังคาลุมานุวันตังอิทีปิสังกรรมตโนชิตาวาโมนินโทตันเตชะสาภวันตเตยยามังคลานิกาตวากับธมุทะลังหิวากับปิเนียจินญาญาทุทวัจฉนังชนากายามาเชตันเตนะโสมวิจินหาชิตวา มุนินโธตันเตชะสาภวันจุเตชัยมังคลานิสัจจังวิหามติสัตวาตะเกตุงวาธาพิโรปิติมานังอดิอันตะปูตังปัญญาปฏิปชิริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันจุเตชัยมังคลานินันโทปนันตะพุจะคังวิปุทังมหิติงปูเตนะเทตะปุจเชนะธรรมะปยันโตอิตูปเททวิจินนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันจุเตชัยมังคลานิทุกขาอธิตติ ปุจเตนะสุทาตาหัดถังพมังวิสุทธิุติมิติประกาศพิธานังยานาคาเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาหันตเตชะยมังกาลนิเอตาปิพุทธชะมังลังตาอัตคาทายอจโนจโนทินีทินีสารเตมาทันติหิตาวานัยเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกัดเมียนาโลสปันโย มหากาลูนิโกนาโทหิตายสัพปานินังบูเรตวะปรมีสัพปะปโตปสัมโพมุติมังเอเตนะสาจวัฒเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิามุเรสักยานังนันทวัตโนเอวังวังวิชโยโห อิ่งชายยศูชายมังคะเลอปนาชิตปานลังเกสีเสวิปตตะมุคะเลอภิเศกสัพุทธานังอาคาปโตปโมทตติสุนาคาตังสุมังคะรังสุปภาตังสุเหติตังสุกโนสุโมหโตสุยุตตังสุปมาจารย์ยศูปทกขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกรรมังปทินิเตปทักขีนาปทักขีนานิกาตวาละละพันธันเถปทักขีเน ปวตุสาวะพมังคารังรักขันตุสาวะปเทวตาสาวะปพุตานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเตปวตุสาวะพมังคารังรักขันตุสาวะปเทวตาสาวะปธรรมานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเตปวัตุสาวะพมังคารังรักขันตุสาวะปเทวตาสาวะปสังฆานุภาเวนัสตาโสตีพระวันตุเตบที่สิบสี่ยาเทวตาสันติวิหารติ วิหารวาสินีถูเปคะเลปูธิคะเลตาหิงตาหิงตาธรมธานีนะพวันตูปูชิตาโสทิงกระโดนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวากาจพิคโบสาลามิกาธานปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิคามาจะอิสนาสัปปานภูตาสุกิตาพวันตุเตชนาพุชาเยปีจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตา อัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิวัตจะเตสะเพปิทุกัสะกนโนตุสังขะยังถาตุจิลังสตังธรรมูธรรมัตถราจปุฆาสังโคโหตุสมะโวอัตถายะหิตายะจะามหิรักขตุสัทธมูสพเพปิธรรมะจาริโนวติงสัมปาปเนยามะ ธรรมเมอริยปเวทิเตประสันนาโหตุสพเพปิปาณิโนพุทธักสะสาสนีธรรมมาทาลังประเวชันตูกะเลเทโวประวัสตุอุติภาวะสัตตานังสมิเตียงเนยตุเมทันิงมาตาปิตาจาชฉลังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมณราชานูประชังรักขันตุสัปปัา บทที่สิบห้าทุกขปตตาจนิบทุกขาพยาปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิิโสกาหงตุสเพปานิโนเอตาวตาจามีสัพพะทางปุญญาสัมปทางสัเพเทวานโมทตุสัพพสิสัมปสิทธิยาทานังทัันตุทัตันสัทยาสีลังรักขันตุสัพพทาพระวนาพินลตาหงตุคัดฉันตุเทวตาคาตาสัเพปุทธาพระปัตตาปัจเจกานันทจะยังพรัง อรหันตานันเตชนะรักขันพันธมิสัพพสโสโหบทที่สิบหกโหตูสัพพังสุ망งะรังรักขันตูสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตูนิรันตรังโหตูสัพพังสุ망งะรังรักขันตูสัพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตูนิรันตรังโหตูสัพพังสุ망งะรังรักขันตูสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตูนิรันตรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัตว์อนิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัญยาอวยบวดพระสูตรพระปรลิตและมลพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสมบสดีจงเกิดมีเกียรติข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดทชัชยายมนและธรรมเหล่านี้เมื่ออนุท่าหลยวโปรดอํานวยพรให้เก่รข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดสิทธีเรียนยอดสิรีเรียนไว้กู๖แปดตลอดจน วัตถุมนคนงคลน้ำพวงที่สามถสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปะระิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ทุประการเทินสาธุ